วันนี้คุณประหยัดเงินไปกว่า หนึ่งล้านบาท เพราะคันนี้เหลือเพียง ห้าแสนกว่าบาทเท่านั้นเองฮะสภาพโดยรวมนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากที่สีเต็มผมให้ประมาณ เก้าสิบ มีแผลเล็กน้อยตรงนี้นะ ฝาท้ายไฟท้ายนะครับอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์เลย เป็นรถ เอส ยู วี ที่ขับดีที่สุดนะครับถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นนะสวัสดีครับอยู่กับผมครับแจ็ค เจ เอ พี นะฮะรถคันนี้ป้ายแดงล้านหกวันนี้คุณประหยัดเงินไปกว่า หนึ่งล้านบาท เพราะคันนี้เหลือเพียง ห้าแสนกว่าบาทเท่านั้นเองฮะกับ Mazda CX-5 สองจุดสอง ดีเซล โฟร์ wheel นะครับคันนี้โคตรสวยเลยนะครับก่อนจะไปดูรีวิวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเราไปดูรีวิวคันนี้กันเลยดีกว่าครับเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราพาไปดูรอบๆกันหน่อยนะฮะคันนี้นะครับโดย standard ของโรงงานเป็นแบบไหนคือแบบนั้นไม่มีการตกแต่งเสริมเพิ่มเติมอะไรเลยนะครับล้อเดิมแม็กเดิมโรงงานนะครับกระจกข้างเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับไม่มีการตกแต่งตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับของตัวศูนย์นะกระจกข้างต่างๆอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์คันนี้ยังไม่ได้เก็บสีเลยนะครับเราพาให้ดูกันสดๆแห้งๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวทะเบียนเปลี่ยนไปกรุงเทพให้นะครับในส่วนของเอ่อแผลจุดต่างๆเดี๋ยวเราจะพาไปดู insert กันอีกทีหนึ่งนะตอนนี้เราให้ดูสภาพโดยรวมก่อนว่าเป็นแบบนี้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวคราวนี้เราไปเจาะกันเลยดีกว่าว่าตรงไหนมันมีแผลตรงไหนไม่มีแผลมันสวยมันแห้งยังไงไปดูครับด้านหน้าครับของเจ้า Mazda CX-5 นะครับจากเท่าที่ดูเนี่ยก็จะมีเรื่องของไฟหน้าขุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับเซ็นเซอร์นะครับเดี๋ยวตอนทำสีกันชนหน้านะครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้หมดฝากระโปรงนะครับมันก็จะมีรอยหินดีดบ้างเล็กน้อยๆนะครับสภาพโดยรวมนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากที่สีเต็มผมให้ประมาณ เก้าสิบ นะครับเพราะรถคันนี้มีการใช้งานนะก็จะมีการเรื่องของคมขุ่นบ้างแล้วก็มีรอยบ้างเล็กน้อยนะครับส่วนในเรื่องของโครงสร้างเดี๋ยวเราตามไปดูอีกทีหนึ่งเราไปดูฝั่งด้านคนขับกันหน่อยว่ามันมีแผลมีอะไรยังไงบ้างครับตอนนี้นะครับผมเดินกลับมาที่ด้านข้างของเจ้า Mazda CX-5 นะตัวล้อเองเนี่ยเป็นล้อเดิมนะครับขอบ สิบเก้า เห็นยางดอกคมๆแบบนี้ผมก็ละสายตาไปดูไม่ได้นะครับว่ามันรถปีอะไรยางปีอะไรนะ คันนี้ยางปี สองพันสิบเก้า ด้วยแม็กสิบเก้า ตรงรุ่นนะครับกระจกข้างมีแผลเล็กน้อยตรงนี้นะ ในส่วนของด้านข้างเองนะครับจากที่มองเนี่ย มันเป็นรอยแบบเหมือนรอยสะเก็ดรอยขูดเขาเรียกว่าอะไรรอยเล็บข่วนรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆผมอาจจะไม่ได้เก็บนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันอาจทำให้สีหนาขึ้นนะแต่ถ้าเกิดลูกค้าสะดวกอยากให้ทำให้เรียบร้อยผมก็ยินดีบริการให้นะครับก็มาดูรถให้เรียบร้อยก่อนนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านหลังกันต่อดีกว่าครับ เดินกลับมาส่วนที่ด้านท้ายนะครับในส่วนที่ผมข้ามไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของยางนะครับตัวนี้ยางเป็น GOODYEAR นะครับปีสิบเก้านะโอเคมองด้านท้ายนะครับมันจะมีเซ็นเซอร์มาให้ด้านท้ายสี่จุดนะครับอยู่ที่กันชนท้ายด้านล่างนะครับแล้วก็สีขาวนี้อีกสองนะครับสีดำสองนะครับ ฝาท้ายไฟท้ายนะครับอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์เลย แต่อาจจะใช้วิธีการเก็บสีเข้ามาช่วยนะครับเพราะว่ามันจะมีรอยเหลืองแล้วก็เป็นขนแมวที่ผมดูแล้วมันน่าจะลึกนิดนึงนะฮะเดี๋ยวจัดการเก็บงานให้แล้วกันนะครับในส่วนของด้านท้ายรูปลักษณ์เป็นแบบนี้มีแผลประมาณนี้เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันต่อครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ด้านซ้ายฝั่งคนนั่งนะจากที่มองไปเนี่ยคือแปลกใจมากครับคันนี้แทบไม่มี ในส่วนของลักยิ้มตัวรถเลยนะครับแม่แทบไม่มีแผลเลยเนาะ ตัวมือจับพวกนี้ก็มีโครเมียมมาครอบให้แล้วนะครับก็ไม่ต้องห่วงที่ว่ามันจะมีรอยอะไรนะครับแต่กระจกข้างนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับมีแผลตรงนี้นะเดี๋ยวจัดการเก็บงานให้นะครับในส่วนของยางแม็กต่างๆสี่ล้อเป็นยี่ห้อเดียวกันหมดนะครับก็แสดงว่าถอยห้างมาเลยทั้งสี่ล้อนะประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะมีการเก็บสีให้เล็กๆน้อยๆกันน้อยๆแล้วกันนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโครงสร้างนะครับตัวรถก่อนแล้วเดี๋ยวตามไปที่ห้องเครื่องครับ เริ่มต้นนะครับโครงสร้างเหมือนเดิมครับผมขออนุญาตเปิดประตูมาออกมานะผมดูซับในก่อนนะครับตรงนี้ก็เดิมนะครับสติ๊กเกอร์อยู่บนสีนะครับเหมือนอย่างทุกคลิปนะครับเพจของรถ Mazda นะครับไม่มีการพ่นสีทับแต่อย่างใดน็อตนะครับ ประตูไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับทั้งบนทั้งล่างนะ ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับไอ้สีน้ำตาลพวกนี้นะครับมันเป็นการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการสนิมของตัวโรงงานนะครับทำออกมานะคราวนี้อ่ะลืมข้ามข้ามข้ามเรากลับมาดูก่อนนะครับ เว้าสีอยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบหมดเลย นะสวยสด นะครับสบายใจซื้อรถกับเรานะครับเราพยายามเปิดทุกซอกทุกมุมให้ดูนะครับคือยิ่งเราไปรถสีขาวเปิดมาในซอกจะเห็นความเหลืองแบบชัดเจนนะเว้าสีมีนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ ด้านข้างด้านหลังไม่มีการชนนะด้านบนไม่มีการพลิกคว่ำนะครับ ประมาณนี้อ่ะโอเคคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราดูในส่วนฝาท้ายกันก่อนนะครับผมเปิดฝาท้ายมาผมดูน็อตก่อนเลยนะ นี่ เดิมนะครับ นี่ก็เดิมนะครับหมายความว่าฝาท้ายไม่เคยมีการแกะซึ่งถ้าเกิดเรามองมุมลงไปตรงนี้ฝาท้ายเนี่ยมันอยู่แนวนี้นะครับแสดงว่าในตัว body รถไม่มีการเข้ามาแน่นอนถ้านานมันโดนฝาท้ายฝาท้ายต้องแกะนะครับซึ่งมันไม่เข้ามานะพอเรามาไล่ดูพวกนี้มันก็เดิมหมดเนี่ยสติกเกอร์เดิมนะครับอาร์ค เม็ดอาร์คตรงนี้ก็อยู่นะครับพอดูอย่างนี้ปุ๊บตึ๊กตึ๊กเอ้ยเป็นยังไงอ่ะกลับมาดูฝั่งนี้มันต้องเหมือนกันนะสองเม็ด กับหนึ่งสติ๊กเกอร์นะครับแล้วก็ไล่ดูทั่วไปนะครับซอกซับต่างๆก็เป็นสีเดิมโรงงานนะ mark ต่างๆอยู่ที่เดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับมาทำให้เราสังเกตได้ง่ายนะครับ ว่ารถคันนี้มันเดิมนะต่อมานะครับ ประตูด้านซ้าย วันนี้ไปเร็วนิดนึงนะ สติ๊กเกอร์แอร์แบ็กอยู่บนสีไม่มีการพ่นสีซับซอกนะครับ ดึงออกมา เว้าสีเหมือนกันทั้งสองข้าง พอไล่ดูเม็ดก็สวยเหมือนฝั่งนู้นเลยนะครับ โอเคน็อตไม่เคยแกะนะครับ มีตัว พ่นกันสนิมมาให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าในตับในซอกจะมีสนิมนะครับ พอเราเลี้ยวเข้ามาดูในนี้ จะเห็นน็อตก็จะมี mark เข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งซึ่งมันหมายความว่าประตูนี้มันไม่เคยถอดจริงๆนะ โอเค เปิดมาครับ ดึงก่อนเลยเว้าสีมีแน่นอนนะ ต้องเปลี่ยนกันทั้งสี่บานนะครับ เม็ดต่างๆ สวยเลยนะครับ โอเค แถมมดให้อีกตัวหนึ่งจ๊ะเอ๋ โอเค ในส่วนของโครงสร้างนะครับสี่ประตู ประตูไม่เคยแกะไม่เคยถอดฝาท้ายไม่เคยถอดนะครับ เดี๋ยวไปดูฝากระโปรงหน้ากับห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่า ตอนนี้นะครับผมเปิดฝาห้องเครื่องมานะ สิ่งที่ผมสังเกตได้คือมันมีการแกะมีการถอดมาบ้างนะครับคานหน้ามีการแกะ แต่สติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ ฝากระโปรงมีการถอดมานะครับ แต่เป็นน็อตเดิมนะครับจะมีคราบเม็ดเขาเรียกว่าไงนะคราบสีตัวของ mark อยู่นะครับ แต่แค่ว่ามันไม่ตรงเดิมเพราะว่ามันมีการถอดโช้คต่างๆนะครับ mark เดิมอยู่โช้คไม่เคยถอดนะครับ ส่วนของคานหน้าต่างๆเป็นสีเดิมโรงงานหมดเลย ซึ่งผมไปค้นประวัติมาแล้วคันนี้นะครับมีการเคลมเครื่องศูนย์มาแล้วหนึ่งรอบนะครับของดีเซลสำหรับใครนะครับที่กลัวเรื่องปัญหาน้ำดันคันนี้เคลียร์หมดแล้วนะครับเพราะว่าศูนย์มีการบริ เคลมเครื่องนะครับแล้วก็ดูแลต่อเนื่องให้อีกนะครับก็สมบูรณ์นะครับไม่มีปัญหาตอนแรกคันนี้ที่ก่อนเคลมเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาน้ำดันนะครับซึ่งมันอยู่ในระยะเวลาของการรับประกันก็ทางลูกค้าก็เป็นสิทธิ์ในการเคลมเครื่องนะครับฝากระโปรงนะครับมีการถอดจริงนะครับแต่สติ๊กเกอร์เดิมโรงงานก็อยู่ครบนะครับแผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับประมาณนี้ก็มีการถอดฝาถอดคานหน้ามาแต่ทุกอย่าง เป็นของเดิมหมดเลยนะครับก็เครื่องยนต์ก็สภาพสมบูรณ์เพิ่งเปลี่ยนเครื่องวิ่งมาได้หมื่นสองหมื่นโลเท่านั้นเองเหมือนได้เครื่องใหม่ใช้ยาวๆเลยครับคราวนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารกันหน่อยนะครับว่าออปชั่นแล้วก็ลักษณะ touching ในการนั่งสภาพเป็นยังไงไปดูครับ เปิดมาห้องโดยสารภายในนะครับเป็นสีดำดูสปอร์ตมากนะครับเบาะคนขับเองนะครับก็อยู่ในสภาพที่สวยนะครับมีรอยแตกบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้นะครับเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังก็ไฟฟ้านะครับนี่เลื่อนหน้าเลื่อนหลังก็ไฟฟ้านะครับซึ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับตรงด้านหลังนี้ก็ปรับสรีระให้เหมาะกับคนขับได้นะครับสามารถปรับนูนเข้านูนออกได้นะครับ ก็ในส่วนของ CX-5 นะครับผมยังพูดอยู่คำเดิมว่าเป็นรถ เอส ยู วี ที่ขับดีที่สุดนะครับถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นนะขับดีมากนะครับก็แอร์เป็นออโต้แล้วมีกล้องมองหลังนะครับพวงมาลัยมี cruise control ปรับเครื่องเสียง multifunction ได้เลขไมล์หน้ารถอยู่ที่ แปดหมื่น กว่ากิโลนะครับณตอนนี้นะโอเค แล้วก็ ในส่วนของเบาะฝั่งนี้เป็นมือจับธรรมดา อีกอย่างหนึ่งของตัวท็อปที่เป็นดีเซลนะครับลำโพง Bose นะครับจะมากับเฉพาะตัวดีเซลเท่านั้นนะครับ touching การนั่งของเขาก็สบายนะ มือจับต่างๆนะครับพวกหัวกงหัวเกียร์อยู่ในสภาพที่ดีเลยคันนี้ล้างสีอย่างเดียวเลยนะ ไฟเก่งครบนะครับสว่างแว่นได้นะครับคนขับสองข้างนะครับสามารถเปิด มีกระจกให้ส่องด้วยนะครับประมาณนี้โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันหน่อยนะครับว่าการนั่งเป็นยังไงลักษณะการนั่งเนี่ยคือ จะดูเป็นลักษณะที่ทรงสูงหน่อยนะครับตัวเบาะเองอาจจะไม่ได้ซับ ในเรื่องของขาได้มากนักนะครับแต่ตัวเบาะเองเนี่ยสูงนะครับสามารถนั่งพิงได้เลยก็ไม่ถือว่า ลำบากอะไรมากนะในส่วนของเรื่องของความปลอดภัยนะผมมองไปเห็นพอดีมีแอร์แบ็กที่เสากลางมาให้ด้วยนะครับ ตัวเบาะนะครับด้านหลังสามารถใส่ ISOFIX ได้ ก็รองรับกับคาร์ซีทที่ มี ISOFIX สวมง่ายล็อกได้เลยนะครับ การนั่งเมื่อกี้ผมบอกคนขับผมนั่งแบบขายาวนะก็เลยอาจจะดูติดเข่านิดนึงซึ่งถ้านั่งปกติไปก็จะอาจจะเหลือพื้นที่นะครับตัวเบาะหลังเอง พับได้แต่ปรับไม่ได้นะครับก็นั่งอยู่ในทรงนี้นะครับถ้าอยากจะเอนก็ใช้ถอยตูดลงมาแล้วก็นั่งนะครับก็ใช้เบาะเลื่อนมาข้างหน้าแทนวางแก้วได้ที่ประตูทั้งสองใบนะครับในส่วนของตรงกลางเองวางแก้วได้อีกสองใบนะครับกลายเป็นสี่นะสำหรับการขับ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ราคาล้านห้าล้านหกคันนี้มีติดเครื่องเสียงมีติดลำโพงเสียงแหลมเพิ่มให้อีกสองตัวด้วยโอเคในส่วนของภายในประมาณนี้นะครับเราเก็บภาพ insert ไว้ให้ดูหมดแล้วเดี๋ยวเราไปดูราคากันดีกว่าครับ สำหรับ Mazda CX-five คันนี้นะครับ สองจุดสอง ดีเซล ปี สองพันสิบห้า นะครับคันนี้เปลี่ยนเครื่องแล้วนะครับราคาคันก่อนหน้านี้ที่เคยขายจะอยู่ประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่น ห้าแสนสองหมื่น คันนี้ผมขอขายที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเพราะเนื่องจากปีที่ปีที่ใหม่และราคาทั้งตลาดตอนนี้ขึ้นหมดเลยครับคันนี้ก็ถือว่าจริงๆขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมขอขึ้นไม่เยอะขึ้นแค่หมื่นเดียวเท่านั้นเองเป็น ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผ่อนเริ่มต้นหกปีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เจ็ดปีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ไม่ถึง หนึ่งพัน นะครับประมาณหมื่นหลักร้อยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับใครสนใจนะครับสอบถามข้อมูลโทรได้เลยมีเบอร์อยู่แล้วเหมือนเดิมครับ add ไลน์เข้ามาคุยกัน at sign เจ เอ พี Auto Car ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปกับเจ้า Mazda CX-five คันนี้อย่าลืมป้ายแดงล้านหกวันนี้เหลือ ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นคุณได้ขับรถราคาคันเป็นล้านเหลือแค่ ห้าแสน กว่าบาทคุ้มแน่นอนครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วครับผมแจ๊ค เจ พี ต้องขอกราบสวัสดีครับ